เฮ้ย โควิดแล้วมั้งเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ผมบังวาก็จะพาคุณผู้ชมมาดูกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมอัปเดตและโหมดใหม่กรรมมีทั้ง Free Fire แล้วก็ Free Fire Max นะครับ กิจกรรมนี้เป็นการแจกชุดนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเป็นชุดที่ rare มากๆ เป็นชุดที่ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีการนำมาขายแต่อย่างใดนะ เพราะว่าชุดนี้เคยเอามาอยู่ในโทเค็นสีแดงแล้วเมื่อ หลายเดือนที่ผ่านมานะ บอกเลยว่าชุดนี้ตึง ชุดนี้ rare ใครเห็นก็ กรี๊ดอ้าฮ่าฮิฮิอู้หูอยากได้จังเลย ต้องบอกเลยว่าชุดนี้นะครับ มีแค่หนึ่งร้อยตัวในโลก ซึ่ง ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลย ไม่เอา เพราะว่าผมมีอยู่แล้วไง คลิปนี้ก็เลยจะมาบอกคนที่ยังไม่มีนะครับ สามารถทำตามภารกิจแล้วก็ไปแลกกันได้ กิจกรรมที่เขาจะให้เราเล่นก็คืออัปเดตเกมหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะรับชุด ต่อมานะครับเล่นห้าเกม เพื่อที่จะได้รับรองเท้า เล่นสิบเกม เพื่อรับกางเกงแล้วก็ติดท็อปห้า เพื่อที่จะได้หมวกนะ ในส่วนนี้นี่ผม ได้เกือบครบทุกอย่างแล้ว แต่ผมขาดรองเท้าอย่างเดียว ซึ่งผมก็ไม่เอาหรอกนะ เพราะว่าไม่อยากได้ ซึ่งใครที่อยากได้ชุดแรก็ไปทำภารกิจกันได้นะครับ เฮ้ย Free Fire มีโหมดมาใหม่แล้วหรอ นี่มัน นี่มัน นี่มันเหมือนในหนังนี่ เหมือนกับในหนังเปี๊ยบเลย หนังเรื่องอะไรนะ นึกไม่ออก โอ้โห ที่มันชุด rare เลยนี่หว่า ที่เขามีกิจกรรมออกมาแจก เพื่อที่จะได้รับชุดสีส้มนี้ เอ้า มาหรอ เฮ้ย พูดตากันเยอะนะ เอาเรื่อง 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย แตก <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย อยู่ข้างหน้าเลย มึงไม่ต้องนับก็ได้อย่างเงี้ย โอ้โห ว้าว ว้าว เฮ้ย ไม่มีใครตายเลยหรอ มึงไม่ต้องนับก็ได้ แตก ไม่มีว่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ ยังตึงอ่ะ สิบเอ็ดคน แตก <laughs> อยู่ข้างหน้าเลย เรียบร้อย ไปครับ ไปครับ ได้อยู่เว้ย เอาหน่อยเว้ยบังวา โอ้โห ข้างหลัง โอ้โห แตก เฮ้ยมึงนับดิเวลาจะหมดอยู่แล้ว ที่อะไรหรอเอาจริงดิ ว้าว เฮ้ยมันก็มันอยู่นะโหมดใหม่เนี่ย Red Light Green Light ก็น่าจะ ได้แรงบันดาลใจนะต้องใช้คำนี้ ได้แรงบันดาลมาจากเกม Squid Game นั่นเองหรือว่าเกม A I O U ก็ สนุกอยู่นะมันก็สนุกอยู่แต่ต้องรอไปก่อนเพราะว่าแบบเขาจะมีด่านใหม่ๆเพิ่มมาเงี้ย เพราะว่าตอนนี้มีแค่ด่านเดียวมันก็อาจจะยังไม่ค่อยสนุกมากสักเท่าไหร่แต่มันก็พอจะได้อยู่โอ้ย นี่มันเหล่าคนตึงโอ้โห ย่าโรนัลโดหน้านี่คนละแบบกันเลยเว้ย แตะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย แตกแตกแตก ใกล้ๆเลยว่ะ เฮ้ยโอ้โหมึงไม่ต้องนับก็ได้ ไปกันหมดเลยเหรอครึ่งแมปน่ะ ตักตัก ไม่มีว่ะเฮ้ย เอ้า ไปครับพี่น้องครับ ไปครับ หยุดแตกแตกแตก โอ้โหรอดกันหมดเลยไปครับไปครับไปครับ เฮ้ย เฮ้ย ตึงจังวะ เฮ้ย ไอ้ที่หนึ่งเนี่ยมันเข้านี่มันเกมที่แล้วนี่หว่าเฮ้ยนี่มันตึงขนาดนี้เลยหรอตึงหรอเอาเอา เอา ที่สามว่ะเอาเรื่องเหมือนกันนะเออ บางทีผมไม่ได้เก่งเกินไปนะอย่างที่ผมบอกนะครับกิจกรรม ที่เขามีนะครับนี่เลยนะผมเล่นมาแล้ว ติด top ห้าผมก็ได้ top สามผมมีหมวกอยู่แล้วผมก็เลยไม่เอา ส่วนอันนี้คือกางเกงกางเกงต้องเล่นสิบเกมนะครับกางเกงผมมีแล้วไงนี่คือรองเท้าที่ผมยังไม่มีต้องเล่นห้าเกม นะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ชุดแรนะชุดนี้เลย มาเล่นกันได้เล่นไลค์กินไลค์กิจกรรมใหม่ร้านค้าลองก่อนจ่ายทีหลังเพียงเก้าทีการันตีไอเทม เล่นฟรีในครั้งแรกเสียเพชรเมื่อแลกรับไอเทมหรือแลกเปลี่ยนไอเทมเพื่อเป็นส่วนลดในครั้งถัดไปหรือว่าหมดเขตยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะครับกิจกรรมนักสู้คลื่นพลังใต้สมุทรแปดทีการันตีไอเทมอีกแล้วสิบเจ็ดตุลาถึงยี่สิบสามนี้นะครับก็จะหมดเขตกันแล้วก็จะมีชุดผู้ชายนะแล้วก็ชุดผู้หญิง นะที่ สวยๆเลยแล้วก็กระเป๋ากระเป๋าตัวตลกก็เฟี้ยวเหมือนกัน คนไม่ค่อยใช้แล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว นะก็ประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้เจอแต่นอนนอน
ตึงมันตึงพวกเนี้ยเขาแต่งตัว มาหลอกเราไงเพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายในการเล่นแรง คือกันเนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
หูมันอ่ะหูแหว่งแหว่งไงใช่อยู่
เอ้าแล้วลงระเบียงนี้ทำไมเนี่ย
อ้าวคุณจะมาฟาร์มบ้านผมเหรอ
ใครก็ทำระเบียงเอ้ยใครขับรถอ๋อ
อ่าไม่ได้ลงอย่างเดียวปืนหายนะเนี่ยปืนหาย
ว่าเล่น อาร์ วี แบบตอนเย็นเล่นแรงวะ
อืมจะขึ้น คอนคิวเลอร์แล้ว
ชิวเลยถ้าตกวันแพทเหรอจบเลย
ฮะ วันไปดูใหม่จะขึ้นคอนแล้ว พูดเกินไปตกแรงอะไรแรงแพทเนี่ย ไม่เคยอยู่ วันอย่าพูดนะวันหลังอย่าพูดนะ ไม่เคยอยู่ไม่เคยอยู่
ครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เออพูดเนี่ยน่าเกลียดนะพูดอย่างเงี้ย ไม่เคยอยู่แรงแพทเลยต่อแรงลีเท่าไหร่ก็ไม่เคยอยู่แพท อยู่ไดมอนด์เสมอ อย่าพูดให้มันได้ยินนะวันหลังนะแรงแพทเนี่ย
ขอโทษครับ โอ้ครับขอโทษครับ คุยไปแล้วครับ
หนึ่งหนึ่งได้หมดแหละแวนอ่ะ มีใครกล้าหรือเปล่าไม่กล้าอย่างเงี้ยคนกิฟเลย
ตัวเดียวตัวเดียวไหม ได้หมดอ่ะเออโอแวนขอให้เป็นแวนใช่ไหม
เออ ใครอยากหนึ่งหนึ่งบอกอยากแบบอยากลองวัดอะไรเงี้ย
ขอกันมากันจังเลยนะ พลังไม่มีคน
เวลาเชิญไปก็ไม่เล่น
บอกว่า เอฟ ซี เอฟ ซี นานบอกว่าบอกว่าไม่ให้ผมเล่นด้วยเลย
บอกไปว่าติดติดไอ้นี่ติดติดภารกิจแบกแบกแบบคนอื่นเขาจะให้ช่วยมาแบกไง
บอกว่าวันนั้นผมเข้ามาก็บอกว่า ไม่อยากเล่นกับกันแล้วก็เตะผมเลย
ปล่อยเขาไป เขาก็รู้ตัวว่าเขาไก่
เขาเขาบอกว่าโอ้ผมยังไม่ได้โชว์ฝีมือเลยด่าผมแล้ว
เด็กมันรู้ตัวดี ไม่วันนั้นเชิญผมเข้าไปสี่สี่วิสี่หมดแรงพอโดนเขานำหนึ่งศูนย์เท่านั้นแหละไม่กดออกเกมเลย
ใครอ่ะ
อัดนานแล้วทิ้งผมไว้คนเดียว
ไปลงไหนกันหมดวะเฮ้ยสาม
เอ้ยตอนนี้ไม่ค่อยตึงเหรอ
อืมใช่ตอนนี้ไม่ตึงก็ที่เข้ามาก็แต่งตัวแบบบอทๆอ่ะ
ในลุงพาบอกตึง
ไม่หลอกพูดหลอก
แต่มันมีตึงอยู่ตัวหนึ่งนะหรือเปล่า เห็นสายหมวกหัวคาบุกิ
มีตัว มันแคมป์อยู่ข้างบน
ขอสักคิวได้สักคิวเลยขอสักคิวหนึ่ง
มันแคมป์อยู่ข้างบน
โอ้รถ รถพัง
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
ไหนอะอะไรอ่ะ
เนี่ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเขานะผมมานี่ก่อน
ผมขอสักคิวหนึ่งได้ไหมอ่ะผมยังไม่ได้คิวเลย
อุ้ยตึงตึงตึง
ขอสักคิวหนึ่งขอสักคิวหนึ่ง
แตก
โอ้ อ๋อเร็วว่ะ
วานมันมันมันบอด
อืม
เราเจอบอทวานเราเจอบอท
ช่วยหน่อยเฮ้ยมันนั่งตั้งเฮ้ยเร็วหน้าก็เนี่ย้
มาแล วมาแล้ว
มังก๊อปรถพังแล้วรถพังแล้ว
โอ้ยจะดาวแล้ว จะดาวแล้วจะดาวแล้วในบ้านจะดาวแล้ว
ไม่นะมังก๊อปจะไปไม่ได้นะ เขาบอดมั้ง
เฮ้ยเอาดิ
จุ๊บแบบชิวๆ
มันอยู่ข้างในอยู่ข้างในออกแล้ว
ไล่
จะดาว
ยิง
ล่ามาเลย
แล้วนัดเดียว
เพื่อนยิงเพื่อน ยิงยิงยิง แม่งชกเพื่อนได้
ตายกันให้หมดนี่แหละ อยู่นี่กันอยู่เรียกว่าอะไรวะ ลงจากเครื่องบิน ยิงกันอยู่เนี่ย ล่วง อยู่ในบ้านนะบ้านสองชั้น ซ้ายมือหลังแรก เอ้ยตัวตึง ตัวตึงหรอ
มาจ่อยไว้อยู่แต่ดาวแล้วมา
ล่วง
ไว้เขื่อนอีกตัวหนึ่งในเขื่อนในเขื่อนล่างเขื่อนเนี่ย
อ๋อเจอแล้ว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 
ตรงไหนบ้าง แล้วบ้าง แล้วบ้าง
เดี๋ยวอันชาร์จให้
หน้าวันวันหลังเข้าวันหลังเข้า
เฮ้ย โอเคได้ยินได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
เอาลงแล้ว
อยู่นอกวงตัวหนึ่งอ่ะ
วันไอวอแดงซ้ายมือวันอ่ะ เฮ้ยมันไม่ออกไอวอด้วยวะตายวงมันอ่ะ
ผมปั๊มยาวก่อนแล้วกัน
ตาย ไอ้คน
มันวะ
นี่ สวย ไอ้ไอ้สไนสไนตัวตึงตัวตึงหลังเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จให้เดี๋ยวชาร์จให้เดี๋ยวชาร์จให้ตัวตึงตัวตึง
โอ้
อุ้ย
โอ้ my god
วันวันเอาเลยสไนมาเล่นสไนปืนคาวันลงมายิงหลังเข้าเออ
ตึงวัด เขาบอดบอดตัวเดิมปะ ตัวเดิมมังวะ
ก๊อปก๊อปยิงมาดิ
ใช่แล้ว
มาดิครับไอ้สัส
ใช่แล้วตัวเดิม
ตึงเหรอขอ
วัดวัด
เออ
ตาย
ตัวตึงตัวตึง
ไอตัวเดิมอ่ะไอตัวเดิม